แป๊บหนึ่งยังมองไม่เห็น มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ
หลัง
โผล่ปุ๊บมันยิงหัวเลยนะ
ต้นไม้บังแน่เลย
โผล่ปุ๊บยิงหัวเลยนะ
ไม่แค่เอี้ยวดู ไปไหนกันแล้วอะยังอยู่บ้านนี้อยู่ใช่ไหมอ๋ออยู่
เจอละนั่นไงหัว เล็งหัวโดนด้วยรู้ด้วยว่าอยู่ไหน
ไหนต้นไม้บังว่ะ อุ้ยตรงนู้น
เจ็บมากเจ็บมาก ข้างเอ้ยมันยิงข้างหลังมันยิงตัวข้างหลังเข้าหัวด้วย มันยิงตัวหลังเข้าหัว ไม่ตัวหลังตายแล้วมันมีแค่ตัวเดียวตัวหลัง
อ๋ออ๋อ โอ้ยเหลือไอ้โป
Enemies ahead!
มึงเหลือไอ้เปไอ้ช่วยไอ้โปบนเขาใช่ไหมเนี่ย ตัวเดียวเหรอ
เจ็บมากไอ้ตัว โปเจ็บตัวโปเจ็บโดนยิงไปแล้ว
มันอยู่ไหนกูตรงนี้มองไม่เห็นเลยจริงๆ
นี่ไงวิ่งแล้ววิ่งแล้ว ตัวโปวิ่งตัวโปวิ่ง
ยิง
Watch out!
วิ่งวิ่งไปหลังเนินเนี่ยฝั่งเนี้ย
Watch out!
ยา
ระวังระวัง
ไม่อยู่หลังต้นไม้อ่ะไม่อยู่หลังต้นไม้เพื่อไม่ให้เรารู้
มองไม่เห็นว่าตรงเนี้ย
นี่ไง
มองไม่เห็นว่ะ
Watch out! Watch out! Marked a location.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นละ
ไอ้นี่ไม่ได้โปรตัวนี้ไม่ได้โปร
ถ้ามัน
โผล่ยิงพร้อมกันขอโคนสี่นะ
กูจะบอกว่าถ้ามันรู้ว่ากูอยู่ไหนมันจะยิงประตู
ขอยิงคนสี่นะ ยิง
เฮ้ยมันยิงประตูไอ้สัตว์
นี่ไงเห็นไหม 100%
แต่ยังไม่แตกประตูอะ
นี่ไงยิงเข้ามา
มันยิงขี้เนี่ย
โอ้ยนี่ไงโอ้โห
เห็นเห็น
หัว เห็นไหม
เห็นเห็น
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
Marked a location.
มันวิ่งโล่งมันเห็นกู ขอร้องแหละ
โดนเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
อืม มันโปรจริงๆนะเนี่ย
100% นั่นแหละ
แม่ง
โอ้ย
มันรู้ว่ากูอยู่ตรงประตูอะกูไม่ได้ถือปืนด้วยนะ
ไม่ เราต้องโผล่ยิงพร้อมกัน เราต้องโผล่ยิงพร้อมกัน
มันอยู่ไหนไม่เห็นแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
Marked a location. Marked a location.
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนสโมกเหรอ
เนี่ย วิโปรจะน็อกแล้วโปรจะน็อกแล้วโปรจะน็อกโปรจะน็อก
Watch out!
นี่ตรงนี้ ใช่ใช่ใช่โดนยิงเข้าเยอะมาก
มันเห็นกู
มันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนี้
ยาโอ้โห
Watch out! Watch out! Watch out!
ไหนมันอยู่ไหน
Watch out!
ตรงนี้ มันหายมันหายโอ้ย
เข้าหัวคุณน็อตก็โปร
เอามา ดิ มา โอ้โห
Watch out!
ล่าสุดมีแค่นี้เห็นตรงนี้
ใช่
แต่ว่านั่นไงมันปาระเบิดโอ้โหกูไม่ปาดีกว่า
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี้
Marked a location.
ใช่ใช่เขา บ้านตรงนี้ไม่ดีเลยว่ะ ใช่ ไม่งั้นยังไงเราก็ไม่รอดด้วย
กำระเบิดตายดีกว่าอย่าให้มันได้
ไปไหนแล้วอะ
กำระเบิดตายดีกว่าอย่าให้มันได้แต้ม
พี่มีระเบิดสองลูกเลยบีม นั่นไง
ไม่ได้กำระเบิดตายดีกว่ากำระเบิดตายดีกว่า เอายังไง
เดี๋ยวเผื่อเราใส่มันได้ มันอยู่ไหนเนี่ย
มองทะลุล็อกเป้าเข้าหัว กำระเบิดตายดีกว่าจะเอายัง
พี่อยู่หลัง
เฮ้ยได้ไงมัน
ไง
เห็นแล้ว
ชิวเลยชิวเลยชิวเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้
คุณน็อตโปน่ะเห็นไหมคุณน็อตโป
โห ยิงมาได้
ไอ
กำระเบิดตาย
โปเข้าหัว
กำระเบิดตายไหม
เรายอมโดนวงตายดีกว่าวะ
กูไม่มียา
อือหือนี่ไงล็อก 100%
แน่มันยิงกูไม่ได้เว้ย
เฮ้ยมีตัวต้นไม้ต้นไม้
เชี่ยโอ้โห
กำระเบิดตายไหมกำระเบิดตายไหม
อมตะเยอะไปไหน
ยอมตายวงยอมตายวง
กำระเบิดตายดีกว่า ยังไง
โดนหัวโอ้โหเข้าหัวขนาดนี้ไม่น็อกอ่ะได้ไงวะ
กำระเบิ ดตายดีกว่าไหม ไม่รอดยังไงก็ไม่รอด
รายงานไม่เลยปาระเบิดมาให้พี่ปาระเบิดมานี่ เออปามา
ไม่ต้องให้มันยิงตายดิ
ไปไหนวะน่ะจูมึงปาไปไหน
พี่โบต้องให้มันยิงตาย โปน็อกโปน็อกเฮ้ยโปน็อกโปน็อกโปน็อก
เออ สวย
เอา
เอ้า
ไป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  โอ้โหไม่มียาเลยเหรอ
ไปเก็บโปไป
ยังไงมันก็รู้อยู่ดีเว้ย
อยากเก็บโปรตั้งใจนิ่งๆ
พวกมึงต้องเก็บโปรให้ได้นะ ต้องระวัง
วิ่งไปเลยเนี่ย
มันอยู่แถวนั้นแหละ
Watch out! Watch out!
อุ้ยโอ้โห ไหนว่ามองไม่เห็นอ๋อเจอละ
โอ้ รายงานได้นะรายงานได้
รายงานรายงาน
นี่ไงรายงาน
กดรายงานไงวะเนี่ยอ๋อ เฮ้ย
การได้
เฮ้ย
มันรายงาน
เด้งอัด มองทะลุ
บีมารายงานได้แต่สมาชิก
ไม่รายงานได้
ไม่
ทีมเนี่ย
รายงานได้
กดไงอ่ะ
มันขึ้นให้เลยอ่ะ
เล็งอัตโนมัติ
ไม่กู
นี่เล็งอัตโนมัติทะลุ
ก็มันเป็นแต่มันมีแต่ทีมเราอะ3คนเนี่ย
มันมีอะไรบ้าง
แล้วก็มีคำ ก็มีชื่อมึง3คนแล้วก็มีคำว่าฆ่าโดยสมาชิกทีม แล้วก็ชื่อไอจู
อ๋อ
กูไม่ได้ตายเพราะมัน
เรียบร้อยรายงานไปแล้ว
โหพวกกากแค่นี้ต้องใช้โปรด้วย
เฮ้อน่าเบื่อจริง